สาธุสุขธรรมสวัสดีทุกท่าน วันนี้วัน ดีเนาะวันที่ สิบเจ็ดงานวันที่สิบแปดเนาะในงานฉลอง ตั้งพระครูนะสัญญาบัตรพระเจ้าคณะอำเภอชั้นเอกวัด บ้านปราสาทที่พระครูสารธรรมประสาทเจ้าคณะอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานร่วมทำบุญมุทิตาสักการะครูบาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้นะก็มาถึงวัดถึงงาน แล้วก็จะพาทุกท่านดูชมงานที่วัด บ้านปราสาทตำบลปราสาทอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์นะบรรยากาศเป็นเช่นไร ก็จะได้พาทุกท่านดูชมบรรยากาศและพาทุกท่านร่วมอนุโมทนาสาธุมุทิตาสักการะพระครูสารธรรมศาสตร์ เจ้าคณะอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ วัด บ้านปราสาทนะทุกท่าน บรรยากาศเป็นเช่นไรก็จะพาทุกท่านดูชมเนาะเท่า โอกาสและเวลาที่พอที่จะบันทึกได้เนาะ ก็ให้ทุกท่านได้ดูและก็อนุโมทนาสาธุและกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์นะกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง YouTube วัดสรณก๊อก ก็จะเป็นการอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งเลยนะทุกท่าน ก็อุโบสถเนาะ กลางเกาะวัดนี่จะมีเกาะอยู่ ของวัดบ้านปราสาทอำเภอบ้านด่านในงาน ฉลองตราตั้งเจ้าคณะอำเภอชั้นเอก วัดบ้านปราสาทอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์นะทุกท่าน ก็จะพาทุกท่านดูชมบรรยากาศ ของงานว่าเป็นเช่นไร แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะมีศาลาหลายพัก แล้วก็อุโบสถนะซึ่งจะประกอบพิธี พุทธาภิเษกภายในงาน แล้วก็จะไปดูบริเวณงาน ที่มีการจัดว่าจะเป็นเช่นไร นะทุกท่าน
อาตอนนี้เราจะปิดทำการจำหน่ายขายบัตร รอไปงานรอไปรูปก่อนครับไปไปไปก่อนนะครับไปก่อนเนาะ
โอ้
อย่าว่า
นี่อุโบสถวัดบ้านปราสาทอำเภอบ้านด่านในงานฉลองพิธี แล้วก็พระนามใหญ่บุญอายุวัฒนมงคล สองปี พระครูสารธรรมศาสตร์เช่มกตสโร อันนี้ในส่วนศรัทธาญาติโยม ที่ประกอบพิธีกรรม บุญต่างๆของศรัทธา โอ้
ช่วย
โยมโฮบายแต่เลยนมเฮาละเลย <laughs> สาธุ บรรยากาศของงานทุกท่าน พาทุกท่านได้ดูได้ชมตรงนี้ก็จะเป็นพิธีบวงสรวง ที่บวงสรวงก็ผ่านมาแล้วใน ในการบวงสรวงนะ วันนี้ก็ต้นไทรยักษ์ไทรใหญ่ ในความร่มรื่น อ๋อ วันนี้บริเวณนี้มีอะไรบ้าง พาทุกท่านได้ดูได้ชมบรรยากาศของงาน
หลวงตาได้หวยตัวไหน
ได้หัวตัวไหน
ได้หรือเปล่าหนูจะไปซื้อ
เอาจริงๆเนาะทำดูโซเฟอร์ดิลูกสี่
ตัวละกี่บาทหลวงตาซื้อ
ซื้อตัวละร้อยใบละร้อย <laughs> บรรยากาศของงานเนาะในป่าไม้ อันร่มรื่นเนาะ ลูกหลานญาติโยมมา ร่วมทำบุญนะฉลอง ตราตั้งและอายุวัฒนมงคลของหลวงพ่อพระครู กันอย่างเยอะแยะมากมายสาธุเนาะ
พลอยก็ได้หม้อได้
อ๋อ ไหนได้หม้อได้กระทะด้วยบ่
หม้อ ได้หม้อ
อะไรนะ
ได้หม้อได้เก้าอี้
ได้โอ้ได้เยอะอ่าเนี่ยว่าตักไข่ปลาเนาะ อ่าตักไข่ปลาโอ้สุด ได้กระเป๋า ได้ไข่ปลาตรงนี้ <laughs> สาธุ สาธุเนาะ อืมบรรยากาศของญาติโยมที่มาทำบุญในวันนี้ แล้วก็บรรยากาศโรงทาน โอ้ สาธุญาติโยมเจียรอสนุกสบาย สาธุ <laughs> นะ เราคู่ขัน
โน่โน่คู่กันลูกเราซีสะเกต
เราซีสะเกต <laughs> เลยซีสะเกต มันเราไม่ยังนะ ก็เคยโยมเลยมัวมัวโยมก็ที่ เมียแต่โยมเราอ่อนว่ากันนะ
โยมนี่
<laughs> เนี่ย นะแต่มาเคยมาเน่าหนู
สาธุทุกท่านวันนี้ก็ได้มาร่วมงาน ทำบุญฉลองตราตั้งเจ้าคณะอำเภอ และก็ทำบุญอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อพระครูสารธรรมประสาทเจ้าคณะอำเภอบ้านด่านเจ้าวาดวัด บ้านปราสาท อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์นะอยู่ในช่วงนี้ก็ช่วงเดินดูชมบรรยากาศ แล้วก็ระหว่างที่เดินชมดูบรรยากาศของงานก็มีเสียงเพลงจากกองสอยดาวด้วยเพื่อ ไม่ให้ละเมิดลิขสิทธิ์ของเพลง ก็ใช้การบรรยายเอาแล้วก็พาทุกท่านดูชมบรรยากาศ ภายในงานที่มีการประดับตกแต่ง อะไรหลายๆอย่างเนาะเพื่อเตรียมงานที่จะมีในวันที่สิบแปดนี้ซึ่งจะมีพระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการและก็พุทธศาสนิกชน มาร่วมงานมุทิตาสักการะ กันเยอะแยะมากมายนะก็อันนี้ก็มาก่อนงานเพราะว่า เนื่องจากวันพรุ่งนี้เราก็มีประชุมมีการคณะสงฆ์ที่จังหวัดศรีสะเกษ ก็ต้องกลับไปประชุมนะก็เลยมาก่อนพาเลยพาทุกท่านมาชมสถานที่วัด งานฉลองสัญญาบัตรพัดยศเจ้าคณะอำเภอชั้นเอกพระครูสารธรรมประสาทวัด บ้านปราสาทอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์และก็ บุญอายุวัฒนมงคล หกรอบเจ็ดสิบสองปีของท่านพระครูนะทุกท่าน
นี่ก็ นำพาทุกท่านดูชมบรรยากาศ บริเวณพิธีงาน พระธรรมอายุ บุญอายุวัฒนมงคลของหลวงพ่อพระครูสารธรรมประสาท จากอำเภอบ้านด่านและก็ฉลอง ตราตั้งสำนักพระยศเจ้าคณะอำเภอชั้นเอกวัดบ้านปราสาทนะครับ